นับถอยหลังเข้าสู่ตลาดอารยะก็จะเป็นประจำนะคะช่วงนี้จะเป็นในช่วงของการลงฐานงานแล้วก็ลงสินค้าเป็นหลักเลยนะคะเช้าวันนี้นะคะก็ได้รับ ความร่วมไม้ร่วมมือนะคะจากทีมญาติธรรมท่านนักบวชนะคะชาวอโศกแล้วก็น้องๆนักเรียนสัมมาสิกขาลูกหลานญาติธรรมนะคะมาช่วยกันลงสินค้าวันนี้ถือว่าเป็นสินค้าอีกหนึ่งกลุ่มที่เป็นยอดฮิตนะคะแล้วก็ได้รับความนิยม เช่นกันนะคะก็คือกล่องพลาสติกแล้วก็อุปกรณ์ในส่วนของพลาสติกนะคะร้านตรงจุดนี้ก็จะเป็นในร้านในการลงพลาสติกนะคะซึ่ง กล่องเหล่านี้นะคะก็มีน้ำหนักเยอะทีเดียวนะคะแต่ว่าก็ ถือว่าได้รับความนิยมนะคะที่ผ่านมาเราก็จะเห็นนะคะเทคนิคในการ ทำงานหรือว่าเทคนิคในการลงสินค้าเนื่องจากมีประสบการณ์เยอะนะคะก็จะเห็นว่าการต่อคิวต่อแถวแบบนี้นะคะเรียกว่าการเดินสายพานนะคะการต่อสายพาน ในวันนี้เนื่องจากพลาสติกเนี่ยมีปริมาณเยอะนะคะ ก็เลยต้องใช้ทั้งกำลังผู้หญิงผู้ชายก็สามารถช่วยกันยกได้นะคะโดยเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ตัวที่เป็นฝานะคะฝาลังฝากล่องเนี่ยก็จะเอาลงมาก่อนนะคะแล้วก็พอลงมาถึงก็จะมีการวางแยกสีนะคะแยกสีเพื่อที่จะให้นับสต็อกได้ง่ายแล้วก็ทีมที่นับสต็อกหรือว่าเช็คสินค้าก็จะ มาตรวจเช็คไปพร้อมๆกันนะคะดูทั้งเรื่องของคุณภาพแล้วก็ในส่วนของ ความปลอดภัยด้วยนะคะแล้วก็เช็คว่าสินค้าปริมาณครบหรือไม่นะคะซึ่งกล่องพลาสติกนี้ถือว่า ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะสำหรับพี่น้องเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ย เพิ่งผ่านภาวะของน้ำท่วมนะคะ แล้วก็กล่องพลาสติกเหล่านี้บางท่านนะคะก็เอาไปใช้ในส่วนของการเก็บข้าวของเพื่อที่จะปลอดภัยแล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้นะคะเป็นกล่องพลาสติกแบบมีล้อเลื่อนตอนนี้ก็ได้เห็นนะคะภาพบรรยากาศที่จะนำ สินค้าลงจากรถสิบล้อนะคะเนื่องจากรถสิบล้อเนี่ย มีความยาวนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะสามารถช่วยกันนะคะเอาสินค้าหลายๆชิ้นนะคะลง ได้หลายด้านด้วยกันตอนนี้ก็เป็นการทดลองนะคะใช้ผ้าใบ ฟ้าขาวนะคะทำเหมือนเป็น บันไดหรือเป็นสะพานนะคะเชื่อมโยงเพื่อที่จะ เอาสินค้าให้ไหลลงมาตรงจุดนี้ได้นะคะหลักๆก็จะใช้น้องๆเด็กผู้ชายนะคะปีนขึ้นไปบนรถสิบล้อแล้วก็ ยกสินค้านะคะเพื่อที่จะลำเลียงลงมาตรงจุดนี้ได้เช่นเดียวกันก็เป็น การประดิษฐ์ช่วยกันนะคะแล้วก็ผ่อนแรง ผู้ที่จะทำงานนะคะแต่ว่าก็ต้องใช้ความระวัง เหมือนกันนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้เห็นก็คือเด็กๆเองนะคะหรือว่าน้องๆนักเรียนสัมมาสิกขาที่ เรียนอยู่กับชุมชนนะคะซึ่ง ชุมชนส่วนใหญ่ของชาวอโศกก็จะเป็นการใช้วิถีชีวิตแบบบวรก็คือบ้านวัดโรงเรียนนะคะมีชุมชนเป็นหมู่บ้านนะคะแล้วก็มีวัดก็คือมีนักบวชมีผู้ที่ให้ธรรมะ สั่งสอนนะคะญาติโยม ให้ได้รับสัมมาทิฏฐิและในขณะเดียวกันก็มีโรงเรียนนะคะซึ่งส่วนนี้ทำงานทำกิจกรรมร่วมกันไม่ได้แยกส่วนออกมาจากกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆเขาก็จะมีปรัชญาโรงเรียนของสัมมาสิกขาคือศีลเด่นเป็นงานชาญวิชานะคะศีลก็คือได้ปฏิบัติธรรม ได้ฟังธรรมไปพร้อมๆกันเป็นงานก็สามารถที่จะ มาเรียนรู้นะคะ ลงมือปฏิบัติจริงไปพร้อมๆกับผู้ใหญ่เรียนรู้จากการทำงานจริง และชาญวิชาก็สามารถเรียนรู้วิชาการต่างๆตามที่ปกติเรียนรู้ทั่วไปนะคะ เหล่านี้ก็จะเห็นเป็นประจำนะคะว่าทุกๆครั้งเนี่ยที่มีตลาดอารยะก็จะได้กำลัง แบ่งพลนะคะหรือว่ากำลังพลเนี่ยจากน้องๆสัมมาสิกขาแต่ในวันนี้นะคะภาพที่เราเห็นนอกจากจะมีนักเรียนสัมมาสิกขาแล้วก็ยังมีญาติธรรมนะคะ เยาวชนหรือว่าลูกหลาน ชาวญาติธรรมท่านนักบวชนะคะก็มาร่วมด้วยช่วยกัน กล่องพลาสติกนะคะก็ ตอนนี้นะคะก็ใช้รถโฟล์คลิฟต์นะคะช่วยขนลงมาซึ่งทำให้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ผู้ที่รอต่อสายพานหรือว่าผู้ที่รอรับสินค้าเนี่ยทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะคะเพราะว่ามี บางส่วนใช้เครื่องทุ่นแรงนี่แหละค่ะก็จะทำให้การลงสินค้าในแต่ละครั้งเนี่ย สามารถที่จะขน หรือว่าในการลำเลียงเนี่ยได้เยอะ ได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของการทำงานในยุคหลังๆของพี่น้องชาวอโศกหรือชาว Boonniyom นะคะก็จะใช้อุปกรณ์เครื่องจักรเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเพื่อที่ว่าการทำงานนะคะที่ในอนาคตเนี่ยก็มีปริมาณเยอะขึ้นนะคะแล้วก็ เป็นการที่เราได้ฝึกฝนนะคะเนื่องจากว่าในอนาคตเนี่ยยังไงเราก็คงต้องอยู่กับโลกในเมื่อมีอุปกรณ์เครื่องจักรแล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะนี่ก็เป็นการทดลองนะคะจุดนี้เมื่อสักครู่ก็ลองเอา เก้าอี้นะคะเก้าอี้พลาสติกลงมาลำเลียงลงมาดูนะคะท่านไหนที่สนใจในส่วนของพลาสติกนะคะยังมีความหลากหลายนะคะแล้วก็จะมีสินค้าทยอยลงมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าพลาสติกเนี่ยก็จะมีพวกถังน้ำด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในช่วงสงกรานต์แบบนี้ท่านก็จะสามารถมาซื้อถังน้ำเอาไปใช้งานในครัวเรือนได้นะคะพลาสติกที่เห็นเราก็จะ สามารถเช็คคุณภาพได้นะคะท่านใดที่ใช้อยู่เป็นประจำก็ดูเกรดพลาสติกแล้วความหนาก็จะมั่นใจได้นะคะว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะเป็นราคาอาริยะอย่างแน่นอนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เราได้เห็นนะคะเทคนิคในการขนหรือว่าลำเลียงสินค้าลงมาจากรถสิบล้อก็จะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เป็นประจำนะคะในส่วนของน้องๆนักเรียนแล้วก็ท่านนักบวชที่ต้องทำงานเชื่อมร้อยกันก็ต้องเอ่อ แจ้งข้อมูลกันนะคะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยอันนี้ก็ถือว่าได้เรียนรู้นะคะแล้วก็ใช้ของที่มีให้เกิดประโยชน์สูงประหยัดสุดนะคะนี่แหละค่ะบรรยากาศสดๆณตอนนี้นะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันขนสินค้าแล้วก็ลำเลียงสินค้ามาจัดร้านค้าเพื่อเตรียมให้บริการพี่น้องประชาชนในช่วงของงานตลาดระยะ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้นะคะนับถอยหลังเข้าสู่ตลาดอาริยะนะคะรับรองนะคะพี่น้องที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าจะได้ของดีมีคุณภาพถูกใจอย่างแน่นอนนะคะและที่สำคัญนะคะเกิดจากพี่น้อง เหล่านี้นะคะญาติธรรมเหล่านี้ท่านนักบวชเหล่านี้นะคะที่มาช่วยกัน ก่อเกิดให้เห็นถึงการให้บริการที่เกิดจากการเสียสละของพี่น้องในการช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบบนี้ค่ะหลอดช่วงนี้ลาไปก่อนค่ะ